สวัสดีค่ะ วันนี้ครอบครัวตัวอ้วน พากินเที่ยว พาเพื่อนๆมาเที่ยวคาเฟ่สไตล์ญี่ปุ่นค่ะทุกคน บรรยากาศน่ารักมินิมอลมากเลย ก่อนอื่นเรามาแนะนำคาเฟ่ให้ฟังกันก่อนค่ะ คาเฟ่มีชื่อว่ารินจิคาเฟ่นะคะ ตั้งอยู่ที่ถนนคูบอนค่ะทุกคน บรรยากาศน่ารักมากเลยค่ะ มินิมอลแต่งสไตล์ญี่ปุ่นค่ะทุกคน มีทั้งกาแฟ แล้วก็โซนร้านอาหารนะคะทุกคน แล้วก็เป็นบรรยากาศสวนหย่อมน่ารักน่ารัก บรรยากาศดี นี่น้องกับพี่อ้วนก็ได้มาถ่ายรูป มุมบรรยากาศญี่ปุ่นเลย เป็นหนุ่มสาวญี่ปุ่นกันค่ะทุกคน ทางร้านจัดมุมได้น่ารักน่ารักสำหรับนักท่องเที่ยวได้เข้าไปเก็บภาพบรรยากาศสไตล์ญี่ปุ่นค่ะทุกคน ระหว่างนี้เราก็เก็บภาพไปเรื่อยๆค่ะนี่ มุมนี้ต้องได้ถ่ายนะคะ แล้วเราก็เข้าไปในคาเฟ่ค่ะ บรรยากาศข้างในนะคะก็จะเป็นแสงสีส้มค่ะทุกคน ซึ่งเป็นโทนที่ถ่ายรูปออกมาแล้วสวยมากเลยนะคะ ก็มี
สั่งอะไรก็ได้
เพื่อนๆเข้ามากันก็ประมาณหนึ่งค่ะ เราก็ได้สั่งน้ำพีชโซดาค่ะ พี่อ้วนก็สั่งแล้วก็อุดหนุนน้องๆค่ะ น้องๆน่ารักมากเลย บริการประทับใจค่ะทุกคน มีน้ำให้เลือกหลากหลายมากเลยค่ะ มีทั้งกาแฟ น้ำผลไม้ที่ไม่ผสมกาแฟก็มีค่ะ ระหว่างรอน้ำพี่อ้วนก็เซอร์ไพรส์มอบดอกไม้ให้ค่ะ เราก็ได้ดื่มน้ำชื่นใจมากเลย นั่งรอ นั่งชมบรรยากาศน่ารักน่ารัก มีเค้กอร่อยๆด้วยนะคะ ภายในร้านก็จะเปิดเพลงเบาๆให้เราได้ฟัง แล้วก็นั่งจิบกาแฟ จิบน้ำผลไม้ไปค่ะทุกคน ระหว่างนี้เราก็ชมบรรยากาศ ตามนี้เลยค่ะ ก็จะมีลูกค้าเข้ามาเรื่อยๆค่ะนี่ เดี๋ยวพี่อ้วนจะพาเราไปชมสวนนะคะ นี่ก็คือทางเข้าชมสวน แล้วก็ตรงข้างหน้าก็จะเป็นร้านอาหารสไตล์ญี่ปุ่นค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นมุมน่ารักน่ารัก มุมเดินข้ามถนน ใครไปจุดนี้อย่าพลาดนะคะ นี่น้องก็ได้ดื่มกาแฟ ดื่มน้ำผลไม้ไม่ใช่กาแฟนะคะ แล้วก็ต้องมีมุมนี้ โมเมนต์นี้ด้วยนะคะทุกคน ไปกันค่ะ ไปชมสวนกับพี่อ้วนกัน พี่อ้วนก็จะพาเดินชมสวนนะคะ ก็จะเป็น
ชมสวนกันค่ะทุกคน
สไตล์แบบ ร่มรื่นมากเลย บรรยากาศไม่ร้อนวันที่เราไปค่ะ อากาศกำลังดีเลย แดดไม่แรง
บรรยากาศร่มรื่นมากเลย
ก็จะเป็นต้นไม้เป็นสวนหย่อมนั่งพักผ่อนกันค่ะทุกคน
รินจิ มาเที่ยวที่รินจิค่ะญี่ปุ่น
ก็เป็นสไตล์แบบว่าเรียบ เรียบเรียบ นะคะ เราก็ได้เดินชมแล้วก็ข้างหน้าก็จะเป็นร้านอาหารฝั่งซ้ายมือนะคะ ซึ่งเราไม่ได้เข้าไปทานอาหารนะคะ
อาริกาโต
เพราะว่าเราเพิ่งทานข้าวกันมาอิ่ม พี่อ้วนก็เลยได้ไปดู เมนูเดี๋ยวครั้งหน้าเราต้องไปกินอาหารที่นี่กันค่ะ เขาบอกว่าอร่อยมาก
อันนี้จะเป็นโซนร้านอาหาร
ราคาก็ไม่แรงนะคะ มีเมนูน่าทานเราได้ดูไว้แล้ว
อาหารญี่ปุ่นนะ
เดี๋ยวเราจะไปทานกัน ไว้โอกาสหน้าเราจะไปอุดหนุนนะคะ ค่ะ ก็เป็นบรรยากาศแบบมินิมอล น่ารักน่ารัก คนไม่เยอะค่ะ
ตรงนั้นก็จะเป็นโซนอะไรคะ
คนก็ทยอยกันมานะคะไม่เยอะพลุกพล่านมากเลย
บ่อปลา อ๋อบ่อปลาเหรอ
เป็นส่วนตัว มุมนี้ก็จะเป็นบ่อปลาคาร์ฟน้ำตกเล็กๆ ปลาตัวใหญ่ค่ะ ปลาคาร์ฟตัวใหญ่มากทุกคน แล้วพี่อ้วนก็ไปสะดุดตา อยู่ตรงที่หนึ่งเป็นที่ขอพร
อ๋อมีที่ไหว้พระ
พี่อ้วนก็ได้ขอพร
ขอพร
เนี่ยค่ะ ได้ขอพร เขาจะมีวิธีบอกนะคะว่าให้ทำแบบไหนอย่างไร พี่อ้วนก็ได้หยิบลอตเตอรี่ ไป ลูบที่เท้านะคะ แล้วก็ขอพร เขาจะบอกว่าต้องทำยังไง พูดยังไง เนี่ยค่ะ แล้วเราก็มาชมบรรยากาศแบบว่ามันจะมีมุมเด็กๆด้วยนะคะ เด็กๆไปได้ มีมุมแบบว่าให้เด็กๆนั่งเล่นระหว่างทานข้าวเสร็จก็จะมี มุมให้เด็กๆมาเล่นกันค่ะ ก็ดีเหมือนกัน แต่เรายังไม่มีเบ
ตรงนี้ก็จะเป็นมุมของเด็ก
บีค่ะ ถ้ามีเบบีก็คงพาเบบีไปเล่นนี่ปลาน่ารักมากเลยทุกคน
ๆนี่มาดูปลากัน
ปลาคาร์ฟตัวใหญ่ ค่ะ ก็จะเป็นบรรยากาศตรงนี้ก็จะเป็นบรรยากาศที่สวนนะคะ
ปลาสวยงามมากเลยทุกคน
ให้เพื่อนๆชมบรรยากาศ ข้างหน้าก็จะเป็นบรรยากาศสไตล์ญี่ปุ่นเลย แล้วเราก็จะพามาชม จุดนี้คือห้องน้ำ เขาบอกว่าที่นี่ห้องน้ำราคาแพงมากเลยค่ะ เรามาดูว่าห้องน้ำจะเป็นยังไง ก็ดูเรียบหรูนะคะ ตามสไตล์
เรามาดู ห้องน้ำกันค่ะ ว่าสะอาดไหม
เป็นรอบเนาะ เข้าไปนะ เย็นฉ่ำเลยทุกคน ห้องน้ำติดแอร์ เย็นมาก แล้วมีกลิ่นหอมมากค่ะทุกคน
โอ้ ห้องน้ำเขา
กลิ่นนี่แบบว่า
โอ้
ชวนน่านอน น้องก็ได้ พอเห็นกระจกนะ ก็จะเป็นแบบนี้เลยทุกคน ใครเป็นบ้าง เมื่อเจอกระจกนะ จะต้องเป็น แอคท่าส่อง นี่คือตัวเราค่ะ เรามาดูห้องน้ำ ตกใจนึกว่าผีหลอก ตอนแรกทุกคน เหมือนคนบ้านนอกเลย <laughs> มันเปิดเองได้อัตโนมัติค่ะ ว้าวเลย ไม่เข้านะคะ ยังไม่เข้า
เดี๋ยวเราเข้าห้องน้ำกันค่ะ
อุ๊ยสงสัย จริงหรือเปล่า ก็เลยลองดู ว้าว มันเปิดเองได้จริงๆค่ะทุกคน ถ้าเพื่อนๆชอบกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ สวัสดีค่ะ